สาธิตการจับสองขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ ไม่ว่าตัวไหนนะฮะสองขา นิดเดียวพอนะครับ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนี่หนีบแค่นี้พอครับ ดันไปที่หลังมือให้สุดเลยนะครับอ่าออกตัวในแนวตั้งครับหักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือแรงๆเน้นข้อมือนะครับ แล้วส่งไปด้านหน้า ระดับสายตานะครับอ่ะดูนะฮะ ปั่นข้อมือเป็นหลักครับ อ่าก็จะกลับแบบนี้ครับ ศูนย์ห้าสี่ สองขาเทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวแบบนี้ครับ ตัวเดิมครับศูนย์ห้าห้าสองขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมครับศูนย์ห้าหกสองขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ รอบรอบพับดมจุดไฟ ตัวเดิมครับศูนย์ห้าเจ็ด สองขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมครับ